หนึ่งเคล็ดลับแห่งความสำเร็จ เราจะต้องเห็นภาพในหัวว่า ตัวเราในอนาคต ที่ประสบความสำเร็จ เป็นยังไง เวอร์ชั่นไหน คนแบบไหนที่เราต้องการจะเป็น ยังไม่จบครับยังไม่จบเมื่อเราเห็นภาพในหัวแล้วว่าเราต้องการอย่างนี้อย่างนี้นะ คุณ ทำตัวเป็นคนแบบนั้นเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าให้ไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในจุดที่เรายังไม่สะดวกนะอะไรที่เราสามารถทำได้บ้างยกตัวอย่างเราต้องการสุขภาพดีเราจะต้องออกกำลังกาย แต่งตัวให้ดูดี เราต้องการที่ มีความมั่นใจเราก็ต้องทำตัวให้สะอาดสะอ้าน พัฒนาตัวเอง นะครับแล้วก็กล้าที่จะลงมือทำอะไรเล็กๆน้อยๆค่อยๆขยับขยายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆการลงมือทำจะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น นี่คือเคล็ดลับที่อยากที่จะบอกทุกๆคนนะครับ เห็นภาพในหัวและกลายเป็นคนที่เราต้องการ now ฉันคือเจ้าของโครงการฉันคือเจ้าของโครงการ ฉันคือเจ้าของโครงการพันล้าน ขอบคุณมากครับ